อีกเรื่องหนึ่งอ่ะตำรวจทางหลวงเข้าไปไล่ล่าผู้ชายคนนี้ค่ะมีหมายจับติดตัวและมีอาการคลั่งยาปรากฏว่าเจอเจ้าตัวถอยรถพุ่งชนรถเจ้าหน้าที่จนพังเสียหายนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ผมขับรถกลับผ่านในตรงเดอะไนน์นะพี่รถนี่ออกมาจากซอยเดอะไนน์รถติดอยู่เลย
เต็มเลยใช่ไหม
คนออกไม่หมดอ่ะแล้วสามทุ่มครึ่งมาจบจนห้าทุ่มเนี่ยคนยังเพิ่งทยอยกลับออกมาเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขับหนีเจ้าหน้าที่ไม่พอนะคะสุดท้ายเนี่ยขับพุ่งชนใส่รถเจ้าหน้าที่เต็มๆเลยนะคะ
ครับ อืม อุ๊ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ขับหนีไปนะแต่ว่าไปรอดหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาให้ดูกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวคนก่อเหตุเองอ่ะมีหมายจับติดตัวอยู่แล้วแล้วเคยติดคุกในคดีฆ่าคนตายมาแล้วด้วย
ครับ ครับ
เอออ่ะนี่ค่ะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะไปจับกุมผู้ชายคนนี้บนทางหลวงสายเอเชียฝั่งล่องใต้พื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยตำรวจเขาก็ตรวจตราพื้นที่ตามปกติเห็นรถคันนี้แซงขึ้นหน้าไปด้วยความเร็วสูงแต่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ด้านหน้ารถเจ้าหน้าที่เลยส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อตรวจสอบพอไปตรวจสอบในรถมีผู้ชายสี่คนนั่งอยู่นะคะจริงๆเนี่ยค่ะในรถไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจบัตรประชาชนของคนในรถทั้งหมดปรากฏไปเจอนายพงพันธ์อายุ สามสิบแปด ปีซึ่งเป็นคนขับเคยต้องโทษในคดีฆ่าผู้อื่นปัจจุบันมีหมายจับทั้งคดียาเสพติดและอาวุธปืนติดตัวอยู่ด้วยนะคะนายพงพันธ์ก็เลยอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีออกไปอะค่ะจริงๆคือเจ้าหน้าที่ก็ล้อมไว้แล้วนะแต่เนี่ยดูไม่คิดอะเขาจะหนีไปแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ไวคุณผู้ชมรีบขึ้นรถขับไล่ติดตามกันไปปรากฏว่าไปเจอนายพงพันธ์เนี่ยจอดรถกลางถนนเสร็จแล้วนะคะลงมาตะโกนท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ช่วงนี้กันต่อค่ะ
ครับ
ไม่ได้ดูเลย พี่ตะบันเหยียบไม่ได้ดูเลยพี่ อ่านใจมันด้วย
ว่าด้วยความเป็นข่าวเป็นสื่ออะไรเงี้ย ว่าไม่มีข่าวจะให้ลงไม่มีข่าวจะให้นำเสนอก็ต้องไปขุดไปคุ้ยกันมา
ระวังถอย กูว่ามัน ว่ามันถอยละ
อืม เออเพื่อจะได้มีข่าว
แน่เนี่ยลงมาตะโกนท้าทายด้วยเสร็จปั๊บขึ้นรถขับต่ออีกหนีอีกอ้าวเจ้าหน้าที่เองก็ไล่ติดตามแล้วดูนะคะระหว่างทางเจ้าตัวก็จอดเป็นระยะเพื่ออะไรเพื่อจะถอยกลับมาชนรถเจ้าหน้าที่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็หลบได้สุดท้ายนายพงพันธ์เลยตัดสินใจกลับรถเลยทีนี้แล้วมาแล้วนี่พุ่งเข้ามาเลยคือขี่ย้อนสอนแล้วนะมาชนรถเจ้าหน้าที่เลยแบบนี้ล่ะค่ะรถเจ้าหน้าที่ก็พังเสียหายส่วนรถของนายพงพันธ์พุ่งตกร่องกลางถนนไปต่อไม่ได้ก็เลยถูกจับในที่สุดนะคะแต่ปรากฏว่านี่สภาพเป็นแบบนี้เจ้าตัวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่คุมตัวไปตรวจปัสสาวะปรากฏเป็นสีม่วง
ครับ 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 ครับ
ก็เลยโดนไปทั้งเรื่องต่อสู้ขัดขวางการจับกุมขับรถขณะเสพยานะคะเป็นผู้เสพยาเสพติดทำให้เสียทรัพย์และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีต่อเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ